หนังสือเรื่องคือเมฆสีขาว ทางก้าวเก่าแก่ วรรณกรรมพุทธประวัติในทัศนะใหม่ ประพันธ์โดย Thich Nhat Hanh
บทที่ สี่สิบเจ็ด ดำเนินตามยถากรรม ตอนที่สอง พระพุทธองค์ทรงกวาดพื้นเสนาสนะอย่างสบายๆ จากนั้นทรงประทับลงบนพระเก้าอี้ไม้ไผ่ตัวหนึ่ง วัดเชตวันช่างงดงามแท้ทีเดียว หมู่พฤกษาปกคลุมด้วยใบอ่อน เหล่าสกุณาเริงร้องก้องไพล พระสารีบุตรได้ปรากฏกายขึ้น แล้วนั่งลงข้างพระบรมศาสดาอย่างเงียบสงบเป็นเวลาครู่ใหญ่ พระพุทธเจ้าทรงบอกความในใจแก่พระสารีบุตร เราควรทำทุกวิถีทาง เพื่อขจัดความขัดแย้งที่เกิดขึ้นในอารามอันงดงามนี้ พระสมณะทั้งสองสนทนากันในเรื่องดังกล่าวเป็นเวลานาน ในบ่ายวันหนึ่งหลังจากนั้นไม่นาน พระสารีบุตรมหาเถระได้รับทราบข่าวว่า มีกลุ่มพระภิกษุจากกรุงโกสัมพี กำลังมุ่งหน้ามายังวัดเชตวัน และบัดนี้ได้มาถึงตัวเมืองสาวัตถีแล้ว พระสารีบุตรจึงเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้า กราบทูลถามว่า สหธรรมิกจากกรุงโกสัมพีจะมาถึงเชตวนารามในไม่ช้านี้ พวกเราจะจัดการกับสถานการณ์นี้อย่างไร พระบรมศาสดาตรัสตอบว่า จงจัดการปัญหานี้ตามหลักแห่งธรรม ขอทรงโปรดอธิบายสิ่งที่พระองค์ตรัสให้ชัดเจนกว่านี้ด้วยเถิด สารีบุตรยังคงถามคำถามเช่นนี้อีกหรือนี่ พระสารีบุตรจึงนิ่งเงียบ ไม่นานหลังจากนั้น พระโมคคัลลานะ พระกัสสปะ พระกัจจายนะ พระโกฏฐิยะ พระกัปปินะ และพระอนุรุทธะ ก็เข้ามาร่วมวงด้วย พระมหาเถระเหล่านี้พากันถามว่า พวกเราควรจะจัดการกับเหล่าเพื่อนสหธรรมิกจากกรุงโกสัมพีอย่างไร ทุกท่านต่างมองไปที่พระสารีบุตร ซึ่งได้แต่ยิ้มอยู่ ขอให้ฟังความทั้งสองฝ่ายอย่างเอาใจใส่ โดยปราศจากความลำเอียง จงพิจารณาทุกสิ่งทุกอย่างที่พวกท่านได้รับฟังอย่างรอบคอบ เพื่อตัดสินว่า สิ่งใดตรงกับคำสอน และสิ่งใดไม่ตรง สิ่งที่ตรงกับคำสอน ย่อมนำไปสู่สันติ เบิกบาน และอิสระ นั่นแหละคือสิ่งที่ตถาคตปฏิบัติ สิ่งที่ตถาคตห้าม และสิ่งที่ตถาคตไม่ปฏิบัติ ย่อมเป็นสิ่งที่ไม่ตรงกับคำสอนนี้ เมื่อใดที่พวกท่านทั้งหลายเข้าใจว่า สิ่งใดตรงกับคำสอนและสิ่งใดไม่ใช่ เมื่อนั้น พวกท่านก็จะรู้วิธีที่จะช่วยเหลือคู่กรณีให้ปรองดองกัน ในขณะนั้นเอง กลุ่มศาสนูปถัมภ์ฝ่ายคฤหัสถ์ นำโดยท่านอนาถบิณฑิกะ ได้มาถึงพระกุฏิที่ประทับของพระพุทธเจ้า คฤหัสถ์เหล่านั้นกราบทูลว่า ข้าแต่พระผู้มีพระภาคเจ้า เหล่าพระภิกษุจากกรุงโกสัมพี เดินทางมาถึงที่นี่แล้ว พวกเราจะต้อนรับท่านเหล่านั้นอย่างไรดี เราควรจะถวายอาหารแก่พระภิกษุทั้งสองฝ่ายหรือไม่ พระพุทธเจ้าทรงพระสวน จงถวายอาหารแก่พระภิกษุทั้งสองฝ่าย เพื่อแสดงการสนับสนุนคณะสงฆ์ พวกท่านจงกล่าวคำสรรเสริญเมื่อมีพระภิกษุรูปใด กล่าวถ้อยคำตรงกับธรรมะ พระอานนท์กลับมาแจ้งแก่พระสารีบุตรว่า บัดนี้เหล่าพระภิกษุจากกรุงโกสัมพี ได้มาถึงประตูพระอารามแล้ว พระสารีบุตรหันมาทางพระบรมศาสดา กราบทูลถามว่า เราจะให้พระภิกษุเหล่านั้นเข้ามาในตอนนี้หรือไม่ พระพุทธองค์ตรัสตอบว่า จงเปิดประตูต้อนรับพระอคันตุกะเหล่านั้นด้วยเถิด พระสารีบุตรกราบทูลว่า ข้าพเจ้าจะจัดเตรียมสถานที่สำหรับเป็นที่พักจำวัดสำหรับพระภิกษุเหล่านั้น ให้เหล่าพระภิกษุคู่กรณี แยกกันพักคนละที่สักชั่วระยะหนึ่ง เราอาจจะประสบปัญหาในการจัดหาสถานที่พักให้เพียงพอสำหรับพระภิกษุทุกรูป ตอนนี้ เราต้องทนต่อสภาพความแออัดของสถานที่ไปพลางก่อน แต่ต้องไม่ทำให้พระเถระรูปใดออกไปพักนอกพระอาราม จงแบ่งปันอาหารบิณฑบาต และคิลานเภสัชแก่พระสงฆ์ทุกรูปอย่างเท่าเทียมกัน พระสารีบุตรออกคำสั่งให้เปิดประตูพระอาราม เหล่าพระภิกษุจากกรุงโกสัมพีได้รับความเอื้อเฟื้อในด้านที่พักอาศัย และปัจจัยอื่นๆที่จำเป็น เช้าวันรุ่งขึ้น พระภิกษุผู้มาใหม่ ก็ได้รับอนุญาตให้ออกบิณฑบาตได้ตามปกติ พระสารีบุตรได้จัดแบ่งพระภิกษุเหล่านั้นออกเป็นกลุ่มๆ และส่งให้ออกบิณฑบาตเป็นสายๆ ตามหมู่บ้านต่างๆกัน ตามที่พระพุทธเจ้าทรงแนะนำ ในเย็นวันนั้น บรรดาพระภิกษุอคันตุกะ ได้ขอให้พระสารีบุตรจัดการให้พวกตนได้เข้าเฝ้า เพื่อทำพิธีขอขมาต่อพระพุทธเจ้า พระสารีบุตรกล่าวว่า การทำพิธีขอขมาต่อพระผู้มีพระภาคเจ้า มิใช่สิ่งที่สำคัญที่สุด ก่อนอื่นใด พวกท่านจะต้องประสานไมตรีกันอย่างแท้จริง เมื่อการประสานไมตรีเกิดขึ้นแล้ว พิธีขอขมาก็จะมีความหมายอย่างแท้จริง ในค่ำวันนั้น พระธรรมธรได้เข้าไปหาพระวินัยธร พร้อมกับพนมมือขึ้นน้อมคารวะ ทั้งนี้เพราะพระธรรมธรต้องรับผิดชอบในฐานะที่เป็นผู้เริ่มต้นความขัดแย้งขึ้น โดยปฏิเสธไม่ยอมปลงอาบัติ ข้าแต่พระเถระ ข้าพเจ้าขอยอมรับว่าได้ละเมิดพระวินัย ท่านกระทำถูกต้องแล้วที่โจทย์ความผิดของข้าพเจ้า ข้าพเจ้าพร้อมที่จะสารภาพผิดต่อคณะสงฆ์ พระธรรมธรทราบดีว่าหนทางเดียวที่จะแก้ปัญหาความขัดแย้งนี้ได้ก็คือ ท่านต้องยอมละวางความเย่อหยิ่งทะนงตนลง ฝ่ายพระวินัยธรตอบรับโดยคุกเข่าลงต่อหน้าพระธรรมธรแล้วเปล่งวาจาว่า ข้าพเจ้าขอสารภาพว่า ข้าพเจ้าก็มีความผิดเช่นกัน ที่ขาดความอ่อนน้อมถ่อมตน และขาดท่าทีอันยืดหยุ่น ขอให้ท่านได้โปรดรับคำขออภัยโทษจากใจจริงของข้าพเจ้าด้วยเถิด พิธีขอขมาสงฆ์ของพระธรรมธรดำเนินไปจนถึงยามดึก พระภิกษุทุกรูปผ่อนคลายความตึงเครียดลง โดยเฉพาะพระภิกษุจากกรุงโกสัมพี ผู้วางตนเป็นกลางมาโดยตลอด หลังเที่ยงคืนแล้ว พระสารีบุตรได้เข้าไปกราบทูลพระพุทธเจ้าว่า ในที่สุดพระภิกษุคู่กรณีก็ได้ประสานไมตรีกันแล้ว พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงพยักพระพักตร์โดยดุษณีภาพ ความขัดแย้งสิ้นสุดลงแล้ว แต่พระองค์ทรงทราบดีว่า บาดแผลทั้งหมดจะหายสนิทได้ ต้องอาศัยเวลาสักระยะหนึ่ง